สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจแม่บัวน้องจ๊อบ สวัสดีช่องแม่บัวน้องจ๊อบ มาค่ะ กินข้าวเช้ากับแม่บัว แม่บัวเห็ดลาบหมูอีกแล้ว เมื่อนั้นซื้อหมูมากิโลนึง แบ่งลาบทีละน้อยลาบแต่พอกิน พอกินคนเดียวเนาะค่ะ สุดท้ายพอดี ผักสดไปซื้อมาอีกค่ะห้าบาทกำละห้าบาท ถั่วพูห้าบาทค่ะ ป่นจี้โปมก็ยังเหลืออยู่ มื้อนี้แม่บัวไปซื้อมาอีกแล้ว ซื้อมาเย็นวาน ถุงละห้าสิบบาท ซื้อมาสองถุง แล้วแม่บัวก็สิเจาะตูดทอดค่ะ แต่ป่นนี่ก็ยังแซ่บอยู่เด้อค่ะ เมื่อวานกินเยอะ มันแซ่บกินเยอะ จนเกือบบ่ได้กินข้าวเที่ยงมันบ่หิวค่ะ ผักก็อ่อน เอฟซี ถามมาว่าผักอะไร ยาวๆ ก้านจองค่ะ ผักพาย แต่เป็นก้านจองเล็ก พันเล็ก พันเล็กนี่จะแซ่บกว่าพันใหญ่ พันใหญ่จะออกจืดนิดนึง อันนี้จะเป็นเข้มข้นออก ออกหวานออกมีมีปนขม ขมหน่อยๆ หวานแห้ง ถ้าเอาไปแกง เอาไป นึ่ง ยิ่งแซ่บค่ะ กินกับป่นกับแจ่วเข้ากัน กำห้าบาท แมลงแม่บัวก็สิไปหลอก หาซื้อผักถูกๆมากิน ผักปลอดสารพิษ ชาวบ้านเขาปลูก มาเด้อค่ะ ลูกชายสุดหล่อของแม่บัวอยู่ทางหาดใหญ่ตื่นหรือยังคะ เมื่อวานเห็นว่าทำงานหนัก <coughs> หอบงานมาทำที่ห้องตื่นหรือยัง มาเด้อกินข้าวกับแม่บัวลาบหมู ต้องเรียกลูกชายกินก่อน เดี๋ยวลูกชายจะน้อยใจ อืม ลูกสาวตื่นหรือยังคะ ลูกสาวคงจะตื่นตีห้าของเขาน่ะสี่โมงค่ะ ลูกสาวสุดสวยของแม่บัว ทั้งสุดสวย ทั้งเป็นคนดี ทั้งเป็นคนน่ารัก คนเก่ง ลูกชายก็เก่ง เป็นคนดีมีน้ำใจ ลูกชายอีกคนก็อยู่ทาง <coughs> อ้อมใหญ่ เป็นมอญ เป็นน้องจ๊อบปีหนึ่ง เป็นคนแถวบ้านน้องจ๊อบ แต่เห็นแม่บัวแล้วเกิดรักแม่บัวสงสารแม่บัวมาก พี่สาวแม่บัวอยู่ทางเมืองจันทร์พี่สุ มาเด้อค่ะ ที่เขาก็แม่บัว ลาบหมูค่ะก็ป่นจีร่อ ได้กินอาหารอีสานและคิดถึงพี่สาวเด้อค่ะ บ้านอยู่อำเภอติดกันกับแม่บัวค่ะ จะไปปักหลักอยู่ทาง จันทบุรี ว่าบ่ใส่เพชรก็ยังมีเพชรอยู่ค่ะ อันนี้เขาอ่อนค่ะ กินได้หมด ขนาดเผ็ดนิดเดียว ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ